สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะไปทำงานนะคะ แต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าสถานการณ์ของโควิดที่กำลังระบาดค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เวลาเราออกไปข้างนอก ไม่ว่าเราจะไปห้างสรรพสินค้า เราจะไปหาลูกค้าหรือเราจะไปทำงานนะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะ วันนี้เมย์ก็มีสเปรย์นาโนไนท์นะคะ ซึ่งตัวสเปรย์ตัวนี้นะคะทำมาจากแร่เงินนะคะ แล้วก็เป็นผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะกันโควิดตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ หมายความว่าเวลาเราฉีดพ่นเนี่ยค่ะ มันจะกันแล้วก็มันจะยึดเกาะที่เสื้อผ้าของเราเนี่ยนะคะ ประมาณ 7-14 วันนะคะ สมมติว่าวันนี้เราฉีดพ่นที่มือแบบนี้นะคะ ฉีดพ่นที่มือนะคะ เวลาเราออกจากบ้านนะคะ เราก็ฉีดพ่นไว้ที่มือนะคะ ตัวนี้ขนาดเล็กของตัวสเปรย์ตัวนี้นะคะ ตัวโมเลกุลของเขาอะค่ะ หรืออะตอมของเขาเนี่ยนะคะ ประมาณ 1,000 เท่านะคะ ความเล็กของเขาอะค่ะ 1,000 เท่าของเส้นผมของเรานะคะ แล้วก็ก่อนที่จะออกจากบ้านเนี่ยค่ะ ก็คือตามเสื้อผ้านะคะ ที่เราจะสวมใส่ในแต่ละวันเนี่ยนะคะ เมย์ก็อาจจะฉีดพ่นนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เราก็ฉีดพ่นเสื้อผ้าไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเวลาเราไปอยู่ข้างนอกนะคะ เราจะไปเจอคนที่มีเชื้อโควิดหรือไม่นะคะ แต่ตัวสเปรย์นาโนตัวนี้นะคะ มันจะไปยึดเกาะตามเสื้อผ้าของเรานี่นะคะ ซึ่งมันเหมือนเกราะป้องกันเราเลยนะคะ เมย์ก็จะฉีดพ่นนะคะ ตามเสื้อผ้าแบบนี้ไว้เลยนะคะ ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งนิดนึงนะคะ รวมถึงแมสของเราที่เราใช้นี้นะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ เราก็สามารถฉีดพ่นแบบนี้ไว้นะคะ ซึ่งหมายความว่าตัวเนี้ยมันจะยึดเกาะนะคะ ตัวไม่ว่าจะเป็นแมสหรือเสื้อผ้าของเราเนี่ยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะว่าเวลาที่เรา ฉีดพ่นไว้นะคะ มันจะใช้อยู่ได้ประมาณ 7-14 วัน แต่ว่าตัวแมสของเราเนี่ยเราใช้วันต่อวันใช่ไหมคะ เราก็ทิ้งเนาะ ฉะนั้นเพื่อความมั่นใจในชีวิตของเรานะคะ ตัวเนี้ยสเปรย์นาโนไนท์มันจะช่วยเราได้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยไม่มีผลข้างเคียงนะคะ รวมถึงที่นอนนะคะ ของเราเนี่ยถ้ามีพวกเชื้อแบคทีเรียนะคะกว่า 500 กว่าชนิดค่ะ เราสามารถฉีดพ่นได้นะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะ อย่าลืมพกติดตัวไว้ทุกครอบครัวนะคะ